พระคาถาขุนแผน พระคาถาขุนแผนบทนี้เป็นของหลวงพ่อกวย ท่านให้ภาวนาพระคาถาขุนแผนบทนี้ ก่อนที่จะออกเดินทางไปทำงาน หรือไปพบปะผู้คน เจรจาต่อรอง การค้าการขาย เพื่อให้การงานหรือการค้าที่ตั้งใจไว้ ให้ประสบความสำเร็จ ผู้คนทั้งหลายให้ความเมตตา ลูกค้าให้ความไว้ใจ ลูกน้องข้าทาสบริวารให้ความเคารพรักและช่วยเหลืองานอย่างเต็มที่ ท่านให้ตั้งจิตให้สงบ ตั้งใจให้แน่วแน่ บูชาพระรัตนตรัยก่อนที่จะภาวนาพระคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. โอมสิทธิท้าวฟื้นเจริญศรี หน้ากูงามคือพระแมนนะมะพะทะ แขนกูงามคือพระนารายณ์ ฉายกูงามคือพระอาทิตย์ ฤทธิ์กูงามคือพระจันทร์ สาวในเมืองสวรรค์เห็นหน้ากูอยู่มิได้ กูมาระลึกถึงฝูงหงส์มาลืมข้ามคูหา กูมาระลึกถึงมหาเสนาก็มาลืมแท่นที่นอน กูมาระลึกถึงลูกไก่อ่อนก็วิ่งตามกูมา กูมาระลึกถึงสาวใช้ก็มาลืมแม่ กูมาระลึกถึงสาวแก่ก็มาหลงใหล กูมาระลึกถึงเจ้าไทยเทวีก็มาลืมสวดมนต์ กูมาระลึกถึงฝูงคนก็มารักกูอยู่ทั่วหน้า ทั่วชั้นฟ้าและพื้นดิน เหมือนช้างรักงาปลารักน้ำ เข้าอยู่ในดงผมก็ลืมก้าว ข้าวอยู่ในคอก็ลืมกลืน ให้สะอื้นคิดถึงตัวกูอยู่ทุกเวลาและราตรี Iti lī kaṇhā jū jago โมกรุณา พุทธปาณี ทายินดียะเอ็นดู เอหิกะระนิโย Itipi so bhagavā นะลีติ อิติมานิยม